สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตั้งพระราชหฤทัยในการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชดำริและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อให้ราษฎรทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน และประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆนั้น ราษฎรเมื่อทราบข่าวต่างดีใจและเดินทางไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น เพื่อชื่นชมพระบารมีและเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ใส่พระราชหฤทัยโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างยิ่ง ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ เพื่อทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการต่างๆ อาทิ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสด็จพระราชดำเนินไปยังค่ายนเรศวร ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เพื่อทอดพระเนตรโครงการร่วมพัฒนาพื้นที่ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำริ ให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่า จำนวนกว่า แปด ไร่ ของค่ายนเรศวร เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้แก่เกษตรกรและผู้สนใจได้ศึกษาดูงาน อันจะก่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหาร และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงาน โครงการพัฒนาพื้นที่ บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตำบลห้วยบง อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี ดำเนินงานโดยมูลนิธิชัยพัฒนา ในพื้นที่ สามสิบสอง ไร่ สี่สิบเจ็ด ตารางวา เพื่อให้เป็นศูนย์สาธิตการดำเนินเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างเป็นรูปธรรม สามารถให้เกษตรกรนำไปประยุกต์ใช้ปฏิบัติในพื้นที่ของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างพออยู่พอกิน นับเป็นจุดเริ่มต้นของเกษตรทฤษฎีใหม่แห่งแรกในประเทศไทย โอกาสนี้ทรงปล่อยปลานิลจิตรลดาลงในสระน้ำ ทรงปลูกมะม่วงพันธุ์มหาชนก และทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางทางวิชาการ จัดเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ศึกษารูปแบบการเกษตรที่เหมาะสม และถ่ายทอดสู่เกษตรกรและประชาชนทั่วไป ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยมีศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนองพระราชดำริ ในการนี้ทอดพระเนตรการดำเนินกิจกรรมต่างๆ อาทิ แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ การปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง และการปลูกป่าโดยวิธีปลูกป่าทางไกล โอกาสนั้นทรงปลูกป่าทางไกล โดยทรงหนังสติ๊ก เมล็ดมะขาม เมล็ดมะกำตัน เมล็ดต้นคูน ไปทางหุบเขาป่าหัวโล้น และมีพระราชดำรัสชื่นชมผู้ที่คิดค้นวิธีการปลูกป่าด้วยวิธีนี้ นอกจากจะทำให้ป่าไม้มีความสมบูรณ์แล้ว ยังช่วยทำให้คนเพลิดเพลินในการยิงหนังสติ๊กอีกด้วย ทั้งได้ส่งร่วมกิจกรรมการแปรรูปสมุนไพรในรูปแบบต่างๆ อาทิ ทรงทำลูกประคบสมุนไพร ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นผสมสมุนไพร ไปจนถึงการมัดลูกประคบ ทรงปรุงยาหม่องน้ำมันไพล สเปรย์กันยุงจากมะกรูดและจากตะไคร้หอม ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์จากโครงการชัยพัฒนา โครงการช่างหัวมัน และผลิตภัณฑ์พื้นบ้านจาก แปด อำเภอในจังหวัดเพชรบุรี เช่น ผลิตภัณฑ์เกลือทะเลแปรรูปที่นำมาเป็นผลิตภัณฑ์สปา ผลิตภัณฑ์ผ้าทอกระเหรี่ยงโป และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ลูกตาลเป็นขนมหวาน และสบู่บำรุงผิว โดยได้พระราชทานกำลังใจแก่ตัวแทนร้านต่างๆ ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คุณภาพ อีกทั้งทรงอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์พื้นบ้านจากทั้ง แปด อำเภอ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรร้าน หนึ่งศูนย์เก้า ณ ศูนย์การค้าดิโอลด์สยามพลาซ่า เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นร้านในพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บนเลขที่ เอส หนึ่งศูนย์เก้า ทับสอง ทับเจ็ดหก อันเป็นที่มาของชื่อร้าน หนึ่งศูนย์เก้า เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าจากร้านมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และร้านจิตรลดา ให้เข้าถึงกลุ่มบุคคลต่างๆได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีสินค้าจากมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุงร่วมจำหน่ายด้วย โอกาสนี้มีพระราชดำรัสว่า ควรผลิตตุ๊กตาโขน รูปหนุมาน อันเป็นสินค้าที่ระลึกภายในร้าน ให้ครบทั้งวานร สิบแปด มงกุฎ และผลิตตุ๊กตารูปยักษ์ อันเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญในวรรณคดีรามเกียรติ์มาจำหน่ายเพิ่ม เพื่อให้ร้านมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้น ทั้งยังเป็นของขวัญและของฝากในเทศกาลสำคัญได้เป็นอย่างดี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาเฉลิมกรุง เพื่อทอดพระเนตรการแสดงโขน เรื่องรามเกียรติ์ชุดหนุมาน ด้วยมีพระราชปณิธานในการอนุรักษ์การแสดงโขน ซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทยไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา และเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ไปทรงเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งปัจจุบันมี สิบ กลุ่มอาชีพ ได้แก่ กลุ่มเครื่องปั้นดินเผา กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์ กลุ่มทอผ้าไหม กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้า กลุ่มปั่นชายผ้า กลุ่มปักผ้า กลุ่มตีเหล็ก กลุ่มแกะสลักไม้ กลุ่มเฟอร์นิเจอร์ กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและเกษตร ในการนี้ได้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิ งานเครื่องปั้นดินเผา เป็นศิลปาชีพประเภทแรกที่ได้ดำเนินการ โดยถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่ของท้องถิ่นอีสาน ลงบนเครื่องปั้นดินเผา เช่น พิธีแห่บั้งไฟ การแสดงดนตรีโปงลาง ลำพูไทยเรนูนคร การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การทำแพรวา และดอกไม้ป่าในท้องถิ่น โอกาสนี้ทรงเพ้นจานที่ทำจากเครื่องปั้นดินเผาและทรงลงพระนามาภิไธยกับทรงเพ้นตุ๊กตาเครื่องปั้นดินเผารูปกระต่ายเพื่อพระราชทานเป็นที่ระลึกให้แก่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม การทำดอกไม้ประดิษฐ์ที่นำเศษผ้าต่วนและเศษผ้าไหมมาทำดอกไม้ประดิษฐ์ต่างๆอาทิดอกสัตบงกฎบัวงามดอกกล้วยไม้ควีนสิริกิติ์ ดอกอินทนิลและดอกรวงผึ้ง การทอผ้าไหมของกลุ่มศิลปาชีพบ้านกุดนาขามซึ่งได้เริ่มดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก่อตั้งขึ้นเพื่อให้สมาชิกที่ว่างเว้นจากการทำนาทำไร่ให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวเพิ่มขึ้น ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สี่ร้อย คนซึ่งสมาชิกได้รับเส้นไหมพระราชทานเพื่อนำมาทอผ้าไหมเป็นลวดลายต่างๆเช่นผ้าไหมลายมัดหมี่ลายดาวล้อมเดือนลายลูกแก้ว ทุกสามเดือนจะนำผ้าไหมที่ทอเสร็จแล้วไปส่งยังกองศิลปาชีพรวมถึงจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมชมภายในศูนย์ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้ถึงเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทต่อครอบครัว และการปักชุดโขนพระราชทานซึ่งเริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชประสงค์ให้ร่วมกันสืบสานงานปักชุดโขนโดยได้แบ่งงานปักเป็นสองแบบแบบแรกคือการปักภาพเป็นภาพวรรณคดีไทยภาพนกภาพวิวทิวทัศน์และแบบที่สองคือการปักผ้าโขนพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสนพระราชหฤทัยการปักชุดโขนพระราชทานเป็นอย่างมากด้วยมีพระราชปณิธานตั้งมั่นในการส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะการแสดงโขนให้อยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีน้ำพระราชหฤทัยเต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตามีพระราชจริยวัตรงดงามสมกับเป็นพระบรมราชินีศรีแผ่นดินคู่บุญบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว